อ่ะมาที่ละครกระแสแรงตะวันค่ะ เมื่อวานฝนคงจำได้ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ก็คงจำได้นะคะที่
โปรแหม่มใช่ไหมคะ
แม่บอกว่าเรื่องแรงตะวันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณผู้ชมเนี่ยจะชอบมากแล้วก็ดูลุ้นกันเนี่ยลืมแบบหายใจกันเลยทีเดียวนะคะ
อืม
ปรากฏว่าเช็คกระแสเมื่อตอนเช้านี้นะคะ
ค่ะ
หลายคนบอกว่าชอบมากแบบลืมอาบน้ำกันไปเลยทีเดียวนะฝนเพราะว่าคือแบบไม่คิดเลยว่าแบบละครเรื่องนี้เนี่ยแบบเราจะได้เห็น อั้มอธิชาติแล้วก็ชิปปี้ที่รับส่งกันเนี่ยได้ดีมากนะคะทุกคนเลยบอกเลยว่าชิปปี้เล่นได้ดีนะคะชิปปี้เล่นได้ดีมากค่ะ
อืม ค่ะ
เนี่ยค่ะทุกคนก็จะพูดถึงนะคะแล้วก็จะบอกว่า
หนุ่มอ้ำ
คืน ค่ะอ้ำนี่คือเป็นพระเอกที่เรียกว่าสาย โหด
ค่ะ
ใช่ไหมคะเป็นสายโหดนะคะ
เถื่อนดิบนะคะ
เย็นชานะคะค่ะ แล้วก็มีการบอกว่าขอโทษคุณหมอสัตวรรษด้วยนะคะ
อ้าวเกี่ยวอะไรแล้วคะ
คือหลายคนบางทีลืมไปว่าพุธพฤหัสนี้ต้องดูเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษพอเปิดปุ๊บเห็นอ้ามปั๊บจะบอกอุ้ยตายขอโทษคุณหมอสัตวรรษด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยลืมคุณหมอแสนดีไปแล้วค่ะแล้วมีการแฮชแท็กนะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เพียงชายคนนี้มีความดิบเถื่อนเป็นพิเศษ
ช่างคิดจังเลยอ่ะคือคล้องจากเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษตอนนี้มีแฮชแท็กใหม่เพียงชายคนนี้มีความดิบเถื่อนเป็นพิเศษแหมช่างคิดกันจังเลยนะคะแต่ละคน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนคู่ของพีช พชรใช่ไหมคะคู่นี้ก็เรียกว่าคนละอารมณ์กับพระนางเลยนะ
ค่ะ
คู่นี้ก็จะเป็นแบบว่าสนุกสนาน พีชเองก็รับบทเป็นหนุ่มแบบสนุกสนุกกวนๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะก็เข้าขากันได้ดีนะคะ
กับออมสุชานะคะเป็นคู่น่ารักฟรุ้งฟริ้ง
ใช่ แล้วก็ที่น่าเสียดายมากเลยคือกำลังสนุกอะแต่ว่าคืนนี้นะคะ ต้องขออนุญาตงดแรงตะวันนะคะเพราะว่าเราต้องหลีกทางให้กับฟุตบอลยูโร
ฟุตบอล
นะคะซึ่งก็เป็นคู่ใหญ่เหมือนกันนะคะฝนก็คือคู่ของอังกฤษกับเวลส์นะคะ
ค่ะ
มาทุ่ม 35 เพราะฉะนั้นเวลาก็จะไปกินกับ ละครต้องหลีกทางให้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ รักกันจริงชอบกันจริงนะคะต้องรอได้ค่ะอาทิตย์หน้าค่ะรอติดตามกันนะคะแรงตะวันตอนที่2นะคะ
ค่ะ ค่ะพุธพฤหัสนะคะก็ยินดีด้วยกับทีมงานแรงตะวันนะคะ
ค่ะ
ตอบรับดีจริงๆ